ค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เจี๊ยบสาวบ้านนา channel มื้อนี้ก็ได้มีเมนูป่นปูเนาะค่ะ ป่นปู มันอยู่พี่น้อง นี่กระดองมันเนาะค่ะ ผักหลายๆ อย่างมื้อนี้ค่ะ ป่นแข็งๆ จ้ำมาเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ กองข้าว ลายสวยๆ พี่น้อง ค่ะ ข้าวเต็มกองเลย มาเด้อค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นมะอือน้อยพี่น้อง ผักไส้ขี้นก มะแข้ง ยอดมะอือ นี่คือยอดผักไส้ กินดิบบ่ขมนะพี่น้อง มาเด้อค่ะ แซ่บๆ นำกัน กระดองปู นี่ค่ะ มัน มันปู ปูนาบ้านเฮานี่จ้ะ ต้มเปี๊ยะๆ พี่น้อง มะอือน้อย คุยป่นปู แซ่บคักพี่น้อง ยอดผักไท กินดิบบ่ขมนะจ๊ะ นี่พี่น้อง มันปู ผักหลายอย่างเลยจ้ะ กับผักเกษตรอ่อน จ้ะพี่น้อง ป่นปูแข็งๆ นะพี่น้อง ป่นปูกับมันๆ จ้ะ น้ำมันปูพี่น้อง ค่ะ โอ้ย พี่น้อง อิ่มแล้วล่ะค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจี๊ยบสาวบ้านนา ขอบคุณนะคะที่มารับชมพี่น้องค่ะ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ ก็ได้เมนูป่นปูแข่นๆ ป่นปูนาบ้านเฮานี่แหละค่ะ แซ่บๆ มันๆ มันอยู่พี่น้อง แซ่บๆ ผักก็หลายอย่างเนาะค่ะ ผักไท กินดิบๆ ก็บ่ขมนะพี่น้อง แซ่บคือเก่าค่ะ ฝากไว้แหน่เด้อค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ